มาแล้วครับ Apple TV โฟร์เค เก้าพันหนึ่ง นะครับ เข้ามาเมืองไทยน่าจะประมาณเจ็ดพัน กว่าบาทนะฮะ เปิดเข้ามานะครับ นี่คือเปิดครั้งแรกเห็นกันมาพร้อมกันเลยนี่ครับ เป็นอย่างนี้ ถ่ายด้วย iPad นะ ตอนนี้ผมใช้กล้องหน้า กล้องหน้ามันบอก Ultra Wide ใช่ไหมนี่ใช้กล้องหน้า iPad สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็ม วัน นะครับ กล้องหน้านี่เลย ไฮไลท์ของตัวนี้คือเจ้ารีโมทครับ มาเลยมามาหาพี่ มาเป็นของพี่เลยเนาะปุ๊บปุ๊บ นี่แหละฮะเจ้าตัวนี้มันมีปุ่มปิดสักทีนะครับ นี่คือ Siri นะเขาเรียกว่า new Siri remote นะ กดค้างปุ๊บก็สั่งได้เลย Apple TV มาทำมากี่ปีไม่เคยมีปุ่มปิดนะ แม่งมีสักทีหนึ่งนะ และไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวที่บอกไอ้ตัวเนี้ยซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็คล้าย iPod feel คล้าย iPod มันเก่า สามารถหมุนได้ scroll ได้ scroll ข้ามไปข้ามมา สามารถเอามือสไลด์ไปมาได้นะครับ กดซ้ายขวาได้ แล้วก็สามารถที่จะหมุนเป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ swipe ได้ กดขึ้นได้ กดขึ้นลงหรือ swipe ได้ หรือจะหมุนก็ได้ สามแบบเลย โอเคนะ โอเคอยู่ ของฮิวก็จะได้แบบปลั๊กนี่ปลั๊กแบบฮ่องกงอังกฤษ ยู เค นะครับทำไมต้องให้ประเทศอื่นได้ก่อนเราตลอดวะสายก็จะเป็น Lightning ขนาดตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกนะ Product Apple ยังใช้ Lightning อยู่ เป็นพวกหูฟังอย่างเงี้ย โอเค จริงๆมันออกมาแล้วปี สองพันสิบเจ็ด นะ ผมไม่มี พูดจริงผมไม่ได้มีตัวนั้นนะครับ ในนี้ ในนี้ มันมีชิป เอ สิบสอง ครับ a12 เหมือนใครมีโทรศัพท์ iPhone เอ็กซ์ เอส Max สิบ เอส เนี่ย ถ้า iPhone สิบ เอส เนี่ย มันจะแรงประมาณเท่า iPhone สิบ เอส iPhone สิบสอง นี่นะ เอ สิบสี่ ตัวนี้ เอ สิบสอง อยู่นะฮะ เอ สิบสอง iPad ก็ เอ็ม วัน ไป ไหนรูตูด ไม่ใช่รูตูด รูตูด รูตูดมันนะฮะ ดูรูตูดมันนี่ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยนะครับ เป็น สองจุดหนึ่ง ปกติ สองจุดศูนย์ ใช่ไหมนี่ สองจุดหนึ่ง นะ มันก็ดีกว่าที่เขาบอกมันคือรองรับ Dolby Vision นะ Dolby Vision ภาพมันก็ เอช ดี อาร์ มาเป็นคอนเทนต์ที่แบบ High Frame Rate ด้วยอนาคตนะ ตอนนี้ไม่รู้ support แค่ไหน นี่ ฟีเจอร์หนึ่งที่คนเขาเล่นกันนะก็คือต้องเอา iPhone นะครับ calibrate color balance อะมันก็ มันไม่ได้ทำอะไรมาก มันก็แค่ปรับสี เออ ทะเลสีอมฟ้าเนี่ยมันก็จะปรับสีให้มันตรงขึ้น นี่ฮะ จะเอา iPhone ต้องเอามาปะกัน เอามาปะกัน Color balance complete ดูออกไหมอ่ะ ก่อนปรับ ก่อนปรับ หลังปรับ ดูหาดทราย มันอมฟ้าได้หนึ่งนี่นะฮะ ดีขึ้น เอ้ย ทะเลก็สวยขึ้น อ่ะ โอเค รีโมทตัวเก่าคืออันนี้ ผมไม่มี โฟร์ เค นะ นี่ตัวเก่าอันนี้ แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่า มันจะกดเลยกดแล้วไม่สัมผัสเล่นกงเล่นเกมแบบเล่นเกมยากมาก กดเลยกดอะไรมันเหมือนแบบหงุดหงิดมาก ก็ชอบนะ ชอบความอลูมิเนียมนะ คอนเทนต์ โฟร์ เค เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดดูหนังเนี่ย ใครมี Netflix อะไรพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าการดูจาก Apple ที วี เนี่ย มันจะได้เขาเรียกว่า bitrate ไฟล์ที่มันส่งมาจาก Apple ที วี มันจะคมชัดกว่า ต้องการคุณภาพสุดๆ จริงๆอ่ะ ดูหนังผ่าน Apple ที วี อาจจะต้องเช่าหรือซื้อหนังเขามาเนี่ยนะครับ มันจะได้คุณภาพที่ไฟล์หนังที่มันคมจริงๆ มันคือตอนนี้เราก็ดู Netflix โคตรชัดอยู่แล้วอะแต่คนที่ตาถึงๆก็จะมองออกนะครับว่ามันสุดๆเป็นยังไง ระบบเสียงระบบอะไรเงี้ยมันดีมาก แต่ซื้อมาจริงๆรอ Disney Plus ผมซื้อมาเนี่ยรอ Disney Plus แล้วผมชอบ Apple Arcade มากนะ ผมกะจะเล่นแบบเกมแบบจริงจังมากขึ้นในตัวเนี้ยสามารถต่อแท่งหันสาม พี เอส ห้า ได้นะครับ จอยสติ๊ก พี เอส ห้า ถ้าจะต่อ พี เอส ห้า นะครับ หรือจะซื้อพวก Third Party มาก็ได้เหมือนกัน เชื่อมต่อโดยตรงเลย กับไอ้เจ้า Apple ที วี โอ้มันต่อกับ iPhone ที่เล่นค้างไว้เลยครับ มา ตั้งแต่ประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาน่ะไม่ว่าจะเป็น Samsung Sony แอล จี พวกนั้นมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ Apple Apple ที วี built-in อยู่ แต่ตัวนั้นมันไม่ใช่ตัวเต็มไง มันเป็นตัวที่แบบเป็นตัวเสริม ราคาก็ถูกกว่าเก่านะ ถ้าใครอยู่ใน Ecosystem ของ Apple นะครับ แน่นอนครับตัวนี้มันน่าโดนอยู่แล้วล่ะ เพิ่งซื้อ Apple TV โฟร์ เค ไปไปภายในปี สอง ปีนะ เหตุผลที่จะเปลี่ยนมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าอย่างผมเนี่ยใช้รุ่นนี้รีโมทไม่มีวงกลมสีขาวเนี่ยนะ เหตุผลที่เปลี่ยนเนี่ยสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ เพราะตัวนี้ตัวที่ตัวสักพักหนึ่งอ่ะสามสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ย มันเริ่มช้าแล้วฮะ sync เซิงมันรู้สึกมัน ผมรู้สึกได้นิดนึงว่ามันช้าสำหรับบางคนที่ทีวีเนี่ยไม่มีพวก Netflix built-in หรืออะไร built-in เนี่ย และสนใจไอ้ตัวนี้นะ ผมก็ว่าน่าเล่นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันมาถึงจุดที่แบบมันดีมาก ๆ แล้วนะครับใครที่มีโปรเจคเตอร์ ใครที่ต่อโปรเจคเตอร์เนี่ย จิ้มโปรเจคเตอร์ยิงเข้าผนังบ้าน สุด High Frame Rate เอช ดี อาร์ อืมยังไม่ถึง taste รสนิยมยังไม่ถึง เวลาผมดู Dolby Vision เนี่ย มันบอกว่าดู Dolby Vision นะ ผมมีทีวีสองเครื่อง มันมีเครื่องหนึ่งของผมอะที่มันเป็นแบบเวลาเปิด Netflix เนี่ย Dolby Vision มันมาเองเลย ผมบางทีผมไม่ชอบไง ผมมาดูในทีวีที่ไม่มี Dolby Vision เพราะบางทีมันแบบ มันปรับสีให้มัน เอช ดี อาร์ กันไป บางทีผมก็ไม่ชอบนะ บางเรื่องโอเคนะ บางเรื่องแบบไม่มืดไปว่ะ บางเรื่องแบบ อืม อันนี้ก็คืออยู่แต่ taste อยู่แต่รสนิยมนะฮะ ส่วนตัวรีโมทเนี่ยผมให้เลยดีกว่า แปดจุดห้า เต็ม สิบ ทั้งออกแบบดีไซน์ความแข็งแรงเนี่ย ความแข็งแรง ความทนทานนะฮะ การใช้งานง่ายเนี่ย รูปลักษณ์อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ความคุ้มค่าการน่าซื้อตัวนี้นะ มันมีมันสำหรับใครที่ไม่มี Apple ที วี เลย เป็นแบบมาเพิ่งมาใช้ iPhone หรือใช้ iPhone มาสักพักแล้ว ไม่ไม่เคยมี Apple ที วี เลยทั้งสักเครื่องหนึ่งนะเหตุผลประมาณ แปดจุดสาม ในการที่คุณจะเป็นเจ้าของ เพราะว่ามันจะทำให้คุณโทรศัพท์คุณลิงก์กับทีวีได้นะฮะ อย่าลืมมันมี mirroring นะ Apple เคลมตัวนั้นมันรักโลกมากเนอะใช้วัสดุได้รักโลกเยอะมากเลย ซึ่งจริงๆแล้วเราก็แคร์นะ แต่เราก็รู้ Apple มันรักจริงหรือเปล่า หรือหรือเป็นแคมเปญที่จะให้ตัวเองดูดี อันนี้ก็นะครับว่ากันอย่าบอกความจริงอย่าบอก เฮ้ย แปะโลโก้ก่อน อ๋อตัวนี้นะครับ ต้องเรียกว่าต้องซื้อเลยล่ะ เพราะว่ามันเป็น Apple ที วี ที่ดีที่สุดตั้งแต่ Apple เคยมีมา เป็นทีวีที่เรียกได้ว่าจะทำให้คุณแบบมีความสุขมาก เป็นหมื่นๆชั่วโมงกับตัวนี้ อ่า ซื้อเลยเดี๋ยวนี้ครับ ไทยอยู่ไหน เมืองไทยอยู่ไหน เมืองไทย เมืองไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ โอเค
ไข่ด้วยนะคะ สับไข่สับไข่สับไข่